ถ้าพูดถึงนักมวยปล้ำที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบ นี้ คงหนีไม่พ้น Matt Riddle นักมวยปล้ำสายควันสายเขียวที่เพิ่งย้ายขึ้นไปประจำค่ายหลักอย่าง SmackDown ไปทำความรู้จักกับเขากันดีกว่า Matt Riddle หรือชื่อจริง Matthew Frederick Riddle เกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก ที่รัฐเพนซิลเวเนีย แรกเริ่มเดิมทีเขาก็เป็นเด็กซนทั่วไปไม่ได้สนใจกีฬานัก เพราะทางบ้านเขาไม่ใช่แฟนกีฬา จนกระทั่งพ่อของเขาได้เปิดดูมวยปล้ำ เขาก็เริ่มสนใจ เฮ้ยกีฬาอะไรทำไมมันดูสนุกจัง ส่วนนักมวยปล้ำที่ชอบก็มีทั้งเบรทฮาร์ท ชอนไมเคิล คริสเบนวา เคิร์ตแองเกิล สายเทคนิคทั้งนั้น เขาเลยอยากเป็นนักมวยปล้ำบ้าง แต่ว่าตอนนั้นเขายังเด็กเขายังเป็นนักเรียนอยู่ เขาไม่สามารถสมัครนักมวยปล้ำอาชีพได้แน่นอน หรือแม้แต่ train ก็ตาม ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้อย่างเดียวก็คือ เป็นนักมวยปล้ำสมัครเล่นระดับมัธยม อันนี้คือปล้ำของจริงเลยนะครับ และในปีเดียวกัน แมท ริดเดิลต้องเจอคู่ต่อสู้อย่างจอห์นโจน นักสู้แชมป์ไลท์เฮฟวีเวท ยู เอฟ ซี ที่ดีที่สุดถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ณปัจจุบัน และในอดีตเขาก็เก่งไม่แพ้กันครับ จอห์นโจนสามารถชนะ ยี่สิบหก แมตช์ แพ้แค่แมตช์เดียวแพ้ฟาวล์นะครับ แต่เขาก็ต้องมาแพ้ครั้งที่สองกับแมท ริดเดิลครับ เพราะแมทสามารถเอาชนะจอห์นโจนมาได้ และคว้าชัยมวยปล้ำสมัครเล่นแห่งนิวยอร์กมาได้ในปีนั้น ดูเหมือนหนทางมวยปล้ำสมัครเล่นของเขาจะดูรุ่งโรจน์มากครับ แต่ว่าโค้ชของเขาถูกไล่ออก และเขาถูกตัดทุนไปครับ เขาจึงย้ายกลับมาที่เพนซิลเวเนีย และตอนนั้นการต่อสู้ Mixed Martial Arts กำลังดังไม่ว่าจะเป็นของ ยู เอฟ ซี ของ Pride และมีทัวร์นาเมนต์เกี่ยวกับ Mixed Martial Arts หรือ mma มากมายในแถบที่เขาอยู่ แต่ชื่อเขาบอกแล้วครับว่า Mixed Martial Arts เขามีเทคนิคแค่มวยปล้ำอย่างเดียว ฉะนั้นเขาต้องศึกษาเพิ่ม โดยสิ่งต่อมาที่เขาเรียนก็คือ Brazilian Jiu-Jitsu และเป็นสิ่งที่น่ายกย่องนะครับ เขาเรียน Brazilian Jiu-Jitsu จากการอ่านหนังสือ และฝึกปฏิบัติด้วยตัวเอง เพราะโดยปกติแล้วเวลาเราเรียนศิลปะการต่อสู้ เราก็จะมีครูมาสอนการเตะการต่อยทำให้เทคนิคถูกต้องตรงฉับไว แต่แมทดูจากรูปและอ่านคำอธิบายจากหนังสือของ บี เจ Penn เขาก็เริ่มต่อสู้จากทัวร์นาเมนต์เล็กไปทัวร์นาเมนต์ใหญ่ จนไปเตะตาค่ายหลักอย่าง ยู เอฟ ซี นำเขามาปรากฏตัวในรายการเรียลลิตี้ของ ยู เอฟ ซี ที่จะนำสองสุดยอดนักสู้ในอดีตมาเป็นโค้ชของแต่ละฝั่ง ส่วนแมท ริดเดิลได้เข้าไปร่วมแข่งขันในซีซั่นเจ็ด โดยเขาอยู่ฝั่งแรมเพจแจ็คสัน สู้กับฟอเรสต์กริฟฟิน โดยแมตช์เปิดตัวของริดเดิลเขาสามารถชนะน็อกแดนซิมเมอร์ไปได้ ด้วยการต่อยที่ปลายคาง และดาน่าไวท์ประธานของ ยู เอฟ ซี บอกเลยว่าเป็นการน็อกเอาท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และแรมเพจแจ็กสันโค้ชของ Matt Riddle บอกว่าเป็นการน็อกเอาท์แห่งศตวรรษเลยนะครับ ไม่ใช่แห่งปีด้วยนะ ทุกอย่างดูเหมือนจะรุ่งโรจน์กับนักสู้สายเขียวนี้ แต่ว่าเขาก็ต้องมาแพ้ในศึกต่อไปครับ จนถูกคัดออกจากรายการ ถึงแม้จะถูกคัดออกไป แต่แมตช์แรกทำได้ดีมาก ประธานอย่างดาน่าไว้ไม่ปล่อยตัวไปง่ายๆครับ จับมาขึ้นค่ายหลักเลย โดยชนะ สาม แมตช์ติดเลยครับ แต่ก็มาแพ้อยู่ดีในแมตช์ที่สี่ แล้วก็ชนะบ้างแล้วก็แพ้บ้าง และมาพีคสุดๆตอนชัยชนะแมตช์ที่หกครับ พอหลังจากแมตช์ที่หก ไปจนถึงแมตช์ที่เก้า ชนะรวดสี่แมตช์ติดเลยครับผม แต่ แต่เยอะมากครับสำหรับ Matt Riddle เนี่ย เหมือนเขาจะรุ่งนะครับ แต่เขาก็ต้องร่วงลงมาอีกทีครับ เพราะว่าชัยชนะครั้งที่เจ็ดถูกปรับเป็นไม่มีผลครับ เพราะว่าผลตรวจเลือดของเขาพบว่ามีสารเสพติดของกัญชาอยู่ เขาถูกจ่ายค่าปรับถูกพักงานสารพัดเลยนะครับ และชัยชนะครั้งที่เก้าครั้งสุดท้ายใน ยู เอฟ ซี ของเขา ผลออกมาเหมือนเดิมครับ ไม่มีผลเพราะว่า หลังจากนั้นเขาตรวจพบเจอกัญชาอีกแล้ว ทำให้ประธานอย่างดาน่าไว้รู้สึกไม่พอใจมากครับ เพราะเขาคิดว่า เฮ้ยแก ปีหนึ่งทำงานแค่สามครั้งทำไม แกจะต้องดูดกัญชาตอนนี้วะ และก็ไล่แมท ริดเดิลออกจากสมาคมไปครับ จริงๆดาน่าไม่ได้โกรธมากนะครับ แต่อารมณ์ตอนนั้นคงเครียดจัดคงหงุดหงิด แต่แมท ริดเดิลโกรธดาน่ามากครับ เพราะว่าตอนนั้น เขามีลูกคนที่สามครับ เขาแต่งงานไปเมื่อปี สองพันสิบ นะครับ มีลูกแฝดสองแล้ว ลูกคนที่สามเพิ่งคลอดออกมาไม่นาน ถูกไล่ออกตกงาน ไม่มีเงินอีก ถามว่าจะโทษแมท ริดเดิลได้ไหม ก็ในเมื่อแกสูบกัญชาเองนี่นา แกก็สมควรตกงานแกไปเล่นยานี่ ผมจะนำคำพูดของแมท ริดเดิลเกี่ยวกับกัญชามานะครับ เขาบอกว่า เฮ้ย จริงๆมันก็ไม่ใช่สารเสพติดหรือเป็นยาเสพติด มันเป็นสมุนไพร มันเป็นยารักษา และมันถูกกฎหมายในบางรัฐด้วย และเขาใช้มันเพื่อรักษา เขาไม่ได้ใช้แล้วไปโอ้โหบ้าบอไปทำร้ายใคร หรือทำให้ใครเดือดร้อน ฉะนั้นเขาก็ไม่ผิดที่เขาจะใช้ อันนี้ในมุมมองของ Matt Riddle นะครับ หลังจากออกจาก ยู เอฟ ซี ไป ค่าย Bellator ก็มาติดต่อเขาครับ และเตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ แต่สัญญาที่เขาเซ็นกับ Legacy สัญญานี้ถูกซื้อไปอีกทีครับ และเขาไม่ถูกนำมาใช้งานเลย และช่วงที่เขาฝึกซ้อมนั้น เขาได้รับบาดเจ็บทางซี่โครงครับ ซี่โครงหัก ทำให้เขาคิดว่า เฮ้ย เขาคงเป็นนักสู้ mma ต่อไปไม่ไหวแล้ว แต่เขาอยากจะสู้อีกสักครั้งหนึ่งในแมตช์อำลาเขา แต่ก็ไม่เคยเกิดขึ้นใน Bellator ครับ จนสัญญาหมดไป เขาได้ขึ้นสังเวียน mma สุดท้ายในค่ายไททันครับ สามารถชนะได้ด้วยนะ และเขาก็ประกาศ retire บอกไม่ไหวแล้ว เจ็บทั้งตัวเลยเนี่ย ตั้งแต่อยู่ ยู เอฟ ซี แล้วครับ เขาถูกถอดออกจากรายการบ่อยมากเพราะอาการเจ็บปวดนี่ เขาจึงต้องหันมาพึ่งนั่นแหละครับ สายเขียวนั่นแหละ แต่ถ้าเขา retire จากวงการ mma ซึ่งเขาบอกตัวเองเลยว่า เขาทำอย่างอื่นไม่เป็นเลยนอกจากเตะต่อยเตะต่อย เขาควรจะไปทำอะไรดีล่ะ เขาเลยมองย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นครับ จุดที่เขาให้มาถึงจุดจุดนี้ได้ นั่นก็คือ มวยปล้ำอาชีพ ก็ในเมื่อตอนนี้เขาอายุเยอะแล้ว และมีประสบการณ์การต่อสู้เพียบ ชื่อเสียงก็โด่งดัง การเป็นนักมวยปล้ำอาชีพ ไม่ใช่เรื่องยากกับเขาเลย โดยเขาเริ่มฝึกซ้อมมวยปล้ำในปี สองพันสิบสี่ กับค่าย Monster Factory กับ Danny Cage ทักษะการต่อสู้ของเขา ไม่ต้องบอกครับฝีมือดีอยู่แล้ว แต่ทักษะการพูดตอนแรก Danny Cage ส่ายหัวเลยครับแบบขึ้นมาไม่ใช่ว่าพูดไม่ดีนะครับ พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่เห็นเกี่ยวกับการต่อสู้เลยพูดไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ ก็อย่างว่าสไตล์สายควันนะนะ Danny Cage เลยบอกว่าเฮ้ยพูดอะไรให้มันเกี่ยวกับการต่อสู้บนเวทีหน่อยไม่ใช่อยากพูดอะไรก็พูด จน skill การพูดพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยคือบทบาทของเขา จะเป็นนักมวยปล้ำสาย chill มีพลังบวกตลอดยิ้มให้กับแฟนๆทักทายแฟนๆ และนั่นก็เป็นเรื่องง่ายเลย ที่เขาจะเป็นขวัญใจของแฟนมวยปล้ำเพราะเขาเข้าถึงคนดูได้ง่าย เดินมาหน้ายิ้มละลื่น ดูเป็นคนร่าเริงกล้าพูดกล้าทำแถมฝีมือการปล้ำก็ดีอีก และเขาไม่ใช่หยุดแค่ว่าการต่อสู้ของเขาต้องเป็นแบบจูจิตสูหรือมวยปล้ำหรือมวยไทยที่เขาฝึกมาด้วยนะครับ เขาเห็นว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นนักมวยปล้ำเราก็ควรจะทำท่ามวยปล้ำไม่ใช่นักสู้ mma มาสู้มวยปล้ำฉะนั้นท่ามวยปล้ำอย่าง High Flyer ท่าทุ่มต่างๆ ถูกนำมาใช้หมดเลยครับ และเปลี่ยนชื่อท่าโดยแทบทุกชื่อจะมีคำว่า bro เข้าไป bro ที่แปลว่าเฮ้ยพี่พี่อะไรแบบนี้นะครับ และเป็นสิ่งที่แฟนๆจดจำเขาครับ จนได้ฉายาว่า The King of Bro จากตอน ยู เอฟ ซี มีฉายาว่า Deep Water นะครับ แต่ตอนนี้เป็น The King of Bro ยิ่งเข้าถึงคนดูได้โอ้โหอย่างมหาศาลเลยครับทำให้เขาคว้าแชมป์โลกของ Monster Factory ได้ไม่ยากครับ หลังจากนั้นเขาก็ก้าวขึ้นสู่ค่าย Evolve นะครับ เป็นค่ายพันธมิตรของ wwe และตอนนั้น Evolve เป็นพันธมิตรกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ็น หรือ World Wrestling Network นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของค่ายเล็กๆ พวกนี้ครับ อย่าง Full Impact Evolve Dragon Gate นำมาจัดจำหน่ายและเผยแพร่ให้แก่สมาชิกในอินเทอร์เน็ตนะครับ เหมือนกับ wwe Network อะไรแบบนี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ็น เฟ้นหาแชมป์แรกของค่ายนี้ครับ โดยการนำค่ายนักมวยปล้ำต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรมาสู้กัน หนึ่งในนั้นมี Matt Riddle ด้วย และเขาเป็นคนแรกที่คว้าเข็มขัด ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ็น แชมเปี้ยนไปได้ครับ แต่ก็ต้องมาเสียแชมป์ให้กับคีธลีครับ แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นครับ เพราะระหว่างที่เขาอยู่ในสมาคม Evolve เขาถือเป็น star ที่ยิ่งใหญ่ของสมาคมเลย และเมื่อเป็น star ที่ยิ่งใหญ่ของ Evolve แชมป์โลกก็ต้องมาถึงมือเขาแน่นอนครับ สามารถชนะแซ็กเซเบิลจูเนียร์ไปได้ แต่ก็ครองได้ไม่กี่เดือนก็แพ้ไปครับ แต่คนอย่างเขาไม่จำเป็นต้องมีแชมป์ครับ เพราะว่า บทบาทเขาดังอยู่แล้ว จากชื่อเสียงด้วย จากลีลาท่าทางด้วย สิ่งที่เขาขาดก็คือประสบการณ์มวยปล้ำอาชีพและทักษะท่าต่างๆ ระหว่างปล้ำที่ Evolve อยู่ เขาก็ได้เข้าร่วมกับค่าย Pro Wrestling Guerrilla นะครับ ในเมื่อเส้นทางแชมป์เดี่ยวเขาเคยปล้ำมาแล้ว ถ้าลองเป็นแท็กทีมดูล่ะ ลองทำงานกับคนอื่นดูจะเป็นอย่างไร เขาได้จับคู่แท็กทีมกับสุดยอดฝีมืออย่างเจฟคอปนะครับ ในนามโบเช็คจนสามารถคว้าชัยแท็กทีมของค่าย พี ดับเบิลยู จี มาได้ เอาชนะสุดยอดแท็กทีมอย่างลูชาโบรไปได้นะครับ เพนทากอนกับเลฟินิกเนี่ย ชื่อเสียงเขาก็มาขึ้นเรื่อยๆครับ แฟนๆก็ให้การสนับสนุน แถมมีแมตช์ดีๆ ที่สู้กับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นโคดี้โรด วิลออสปี้ หรือแม้กระทั่งอดีตแท็กทีมคู่เขาอย่างเจฟคอปนะครับ แต่ละแมตช์ล้วนสร้างความตื่นเต้นทั้งนั้น จนค่ายหลักครับ ยื่นข้อเสนอให้เขามา และค่ายนั้นคือ New Japan Pro Wrestling ครับ แมตต์ก็บอกโอ้ย เป็นโอกาสที่ดีนะ ยิ่งเขามีชื่อเสียงจาก ยู เอฟ ซี อยู่แล้ว และเคยปล้ำมาที่ค่ายญี่ปุ่นแล้ว ถ้าเขาจะกลับมาที่อเมริกา เขาคงเป็นนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่แน่นอน ระหว่างที่แมตต์ตัดสินใจข้อเสนอของ New Japan อยู่ Triple H ครับ ยื่นข้อเสนอไป บอกเฮ้ย มาฝึกที่ เอ็น เอ็กซ์ ที ดีกว่า ก็ในเมื่อแมตช์อยากไปยิ่งใหญ่ที่ New Japan เพื่อจะกลับมาที่อเมริกา ทำไมไม่มายิ่งใหญ่ในอเมริกาเลยตั้งแต่แรก แมตช์รับข้อเสนอนี้ครับ มาอยู่กับ เอ็น เอ็กซ์ ที เปิดตัวกับค่ายหลักมาสามารถชนะ Cassius Ohno ไปได้ ช่วงนี้ผมว่าท่านผู้ชมคงรู้เรื่องราวของเขามาบ้างแล้ว อาจจะพูดข้ามๆไปหน่อยนะครับ เขาสามารถรักษาสถิติไร้พ่ายถ้าปล้ำกันตัวต่อตัวได้เรื่อยๆเลยนะครับ และเป็นคนที่สามารถชนะแมตช์ เอ็น เอ็กซ์ ที ที่สั้นที่สุดได้ในเวลา เจ็ด วินาที ชนะ Cassius Ohno นั่นแหละ สถิติไร้พ่ายก็มาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเขามีเรื่องกับคีเลียนเดนครับ เป็นคนพรากสถิตินี้เข้าไป แต่ก็แค่สถิติครับ คนเรามันก็ต้องมีแพ้มีชนะ แมท ริดเดิลเคยให้สัมภาษณ์ว่าการต่อสู้มันเป็นปกติอยู่แล้ว เราออกไปเรามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แพ้กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะ ฉะนั้นการแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ แต่พรุ่งนี้เราต้องชนะให้ได้ครับ และแมท ริดเดิลก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้เรื่อยๆครับ หลังจากนั้น จนกระทั่งเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของ เอ็น เอ็กซ์ ที North American Champion และชื่อเสียงของ Matt Riddle โอ้โห เป็นอดีต ยู เอฟ ซี การปล้ำก็ดี เจอกับ Velveteen Dreams ซึ่งตอนนั้น Velveteen กำลังมาแรงมาก แต่ว่า Matt Riddle มาแรงกว่าครับ แต่ไม่น่าเชื่อครับ Matt Riddle แพ้ Velveteen Dreams ไปแบบขาวสะอาดด้วย แมชก็ยอมรับการพ่ายแพ้ไปครับ ไม่เป็นไร หลังจากนั้นเขาก็เริ่มไปเปิดศึกกับ Undisputed Era ตอนนั้นอดัมโคถือแชมป์โลกอยู่ แต่ก็ไม่สามารถคว้าชัยไปได้ครับ เขาอยู่ เอ็น เอ็กซ์ ที ประมาณ สองเกือบสาม ปีเลยนะครับ จนปี สองพันยี่สิบ มีทัวร์นาเมนต์เข้าร่วมครับ คือ Dusty Rhodes Tag Team Tournament ประจำปี สองพันยี่สิบ เขาถูกจับคู่กับสุดยอดฝีมืออย่างพีทดอน หลังจากลองปล้ำแมตช์แรกดู ปรากฏว่าโอ้โหทีมนี้ สองสุดยอดแห่งความเก่งกาจของวงการมาจับคู่กัน เอาชนะแมตช์แรกไปได้ไม่ยากเย็นเลยครับ เขาเลยตั้งชื่อทีมว่า Broserweight ครับ Bro ก็คือคำพูดของแมท ริดเดิลประจำตัวแกครับ ส่วนพีทดอนนะครับ จะเรียกตัวเองว่า Bruiserweight ครับผม คือรุ่นที่ทำลายล้างแบบจอมเถื่อนอะไรแบบนี้ เอาความว่า Bro กับ Bruiserweight รวมกันกลายเป็น Broserweight นั่นเอง และ Broserweight สามารถชนะทัวร์นาเมนต์นี้ไปได้ และสามารถคว้าชัย tag team champion ของ เอ็น เอ็กซ์ ที ไปได้ชนะ Undisputed Era ครับ แต่ก็ต้องมาเสียให้กับ The Imperial ไป เขาอยู่ เอ็น เอ็กซ์ ที มา สาม ปีแล้ว และเขาเสียแชมป์ tag team แล้ว แต่ยังไม่เคยได้แชมป์โลก แต่อยู่ๆครับ ก็มีวิดีโอโปรโมตตัวแมท ริดเดิลว่าจะย้ายเข้ามาอยู่ค่าย SmackDown และการเปิดตัวเขาสามารถชนะ เอ เจ Styles ซึ่งตอนนั้นเป็นแชมป์ Intercontinental อยู่นะครับ เป็นการต่อสู้แบบไม่ชิงแชมป์ครับ และเราจะคอยจับตาดูครับว่าดาวรุ่งคนนี้จะเป็นอย่างไร ข้อดีของเขานะครับคือพลัง positive ครับผมพลังบวกมาเต็มที่เลยครับ และเข้าถึงแฟนๆง่ายมาก ปล้ำเก่งเรียนรู้ไวแถมเอาใจแฟนเก่งต่างหาก ดูแล้วจะดูรุ่งนะครับผมกับอนาคตของแมท ริดเดิลแต่ความเก่งของเขาก็ยังมีข้อเสียอยู่ครับ คือแกเป็นคนที่คิดอะไรพูดออกมาเลย และจากความเก่งกาจตั้งแต่เด็ก ชนะได้แชมป์มวยปล้ำทำสถิติ ชนะสี่ครั้งติดใน ยู เอฟ ซี เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคนทำให้เขากล้าพูดในสิ่งที่คิดครับ และสิ่งแรกที่เขาพูดออกมาก็คือ เขาตั้งใจมา wwe เพื่อจะชนะบล็อกเลสเนอร์และให้บล็อกเลสเนอร์ retire ออกไป ซึ่งถ้ามองมุมของแฟนๆก็อยากเห็นครับแมตช์นี้ แต่ถ้ามองมุมมองของบล็อกเลสเนอร์บอก เฮ้ย แกเด็กภาษีภาษามาสู้อะไรกับฉัน ทำไมอยู่ดีๆมาท้าทายฉัน เพื่อนกันก็ไม่ใช่ ยังไม่รู้จักกันมาก่อนเลย มาถึงเหมือนมาโจมตีใส่ฉันแล้ว มันก็ดูไม่ค่อยเคารพบล็อกเลสเนอร์เท่าไหร่นะ และเรื่องนี้ครับ แมทก็พูดไม่หยุดเลยครับว่าจะต้องเจอเลสเนอร์ให้ได้ จนศึก Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบ ครับ บร็อกเลสเนอร์ขึ้นร่วมเวที Royal Rumble ศึกเดียวกับแมท ริดเดิลที่ต้องเข้าร่วมเช่นกัน แต่ว่าทั้งคู่ไม่ได้เจอกันครับ และแมท ริดเดิลออกจากเวทีไปเร็วมากๆครับ ไม่น่าเชื่อเลย และในศึกนั้นครับ บร็อกเลสเนอร์เดินมาทักทายเขาครับ บอกว่า เฮ้ย ไอ้หนูมาแตะบ่าเลยนะครับ แล้วบอกว่า แกเลิกพูดถึงฉันได้แล้วทางโซเชียลมีเดีย เลิกเอาฉันไปเอียว เราสองคนไม่มีวันได้เจอกัน ทำทีว่าเหมือนจะมีเรื่องนะครับ แต่ว่าริดเดิลก็ฟังอย่างตั้งใจครับ แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน ไม่มีการชกต่อยหรือผลักอะไรกัน ริดเดิลก็ออกมาบอกว่า เขาก็เข้าใจที่เลสเนอร์พูดครับ แต่ความพยายามเขาจะยังไม่จบเท่านี้ครับ เขาเชื่อว่ายังไงเลสเนอร์ต้องสู้เขาให้ได้ ถ้าเขามีค่าพอ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ ค่าตัวของเขาสูงมากจนทำให้การต่อสู้เขากับเลสเนอร์สามารถสร้างเงินได้มหาศาล เลสเนอร์ต้องสนใจแน่นอน เพราะเลสเนอร์เป็นคนสนใจเงินเท่านั้น และนี่แหละครับ attitude เขาที่ไม่ค่อยดีกับนักมวยปล้ำสมัยก่อน ไม่ใช่แค่เลสเนอร์โดนครับ โกเบิร์กอีกคนที่โดนครับ หลังจากแมตช์อัปยศระหว่างโกเบิร์กกับอันเดอร์เทเกอร์ที่ปล้ำในซาอุดิอาระเบีย โกเบิร์กทำหัวตัวเองแตกก่อนแมตช์เริ่มครับ และปล้ำได้เอื่อยดูเหมือนคนหมดแรงไร้เรี่ยวแรงทำท่าอะไรไม่ได้เลย ทำให้แมท ริดเดิลออกมาแซะโกเบิร์กครับว่า เฮ้ยแก อะไรวะทำหัวแตกก่อนการปล้ำ แล้วก็อัดวิดีโอพูดออกมาเลยนะครับว่าโกเบิร์กคือนักมวยปล้ำที่ห่วยที่สุด มาเพื่อเงินเท่านั้นใช่ไหม โกเบิร์กก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรครับผม เพียงแต่บล็อกบัญชีของแม็กริดเดิลไปใน Twitter แต่เพื่อนร่วมค่ายอย่างแลนซ์สตอมครับ ออกมาบอกว่าการเป็นนักมวยปล้ำอาชีพเนี่ย เงินน่ะกว่าจะได้มาไม่ใช่ปัจจัยหลักหรอก อยู่ที่การผลักดันตัวเองด้วย กว่าจะก้าวมาถึงจุดนี้ไม่ใช่อยู่ดีเดินมาคว้าเงินได้เลยนะ แมทแทนที่จะฟังและสงบครับ ก็ไปด่าสตอมกลับอีกครับว่าแทนที่จะมาสอนเรื่องนู้นเรื่องนี้ แกไปพัฒนาบุคลิกการปล้ำของตัวเองก่อนไหม เพราะตอนที่อยู่ wwe แลนซ์สตอมได้ฉายาว่าเป็นนักมวยปล้ำที่น่าเบื่อครับ จริงๆแลนซ์สตอมฝีมือดีนะครับ แต่ว่าบทบาทเขาทำให้แลนซ์สตอมไปดูตัวตลกที่น่าเบื่อปล้ำจืดชืดแข็งทื่ออะไรแบบนี้ ตอนนี้แฟนๆ บางคนก็เริ่มเห็นแล้วว่า เฮ้ยแมท ริดเดิลแกดูไม่มีมารยาทเลยไปนั่งแซะคนอื่นทำไม เจริโก้ก็ออกมาพูดบ้างครับว่าการเป็นนักมวยปล้ำที่ดีอ่ะไม่จำเป็นต้องไปนั่งแซะคนอื่นหรอก ถ้าไม่ได้เจอกันในแมตช์จริงๆอ่ะไม่ใช่อยู่ดีไปนั่งด่าเขา มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เจริโก้ก็เสริมว่าการที่จะสู้กับคนแก่และชนะคนแก่ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะ เพราะว่าเราต่างวัยกัน ฉันรู้ว่าฉันแพ้อยู่แล้ว แต่ว่ามันสมศักดิ์ศรีหรือเปล่า Matt Riddle ก็ทวีตกลับอีกครับ อัดวิดีโอคลิปด่าเลยบอกว่า ไม่ว่า วาย ทู เจ อ่ะ จะอยู่ยุคไหนยุคที่ดีที่สุดอ่ะ ฉันก็สามารถชนะแกได้ เอาสิ ไม่ยอมกันอีก นี่สี่คนแล้วนะที่แมท ริดเดิลหาเรื่องไป เขายังถูกแซะเรื่องรองเท้าอีกครับ เพราะเขาชอบใส่รองเท้าแตะขึ้นปล้ำไม่ว่าจะไปไหนประชุมหรืออะไรใส่รองเท้าแตะอย่างเดียวเลย มันมีสาเหตุนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า Matt Riddle บอกว่า เขาอะต้องใส่รองเท้าแตะเพราะว่าตอนเป็นเด็กอะเขาไปเที่ยวกับครอบครัว และช่วงนั้นเป็นช่วงที่หิมะตกที่วิสคอนซิน บ้านที่เขาได้เช่าพักอะมีสระว่ายน้ำข้างใน แต่ว่าหิมะมันตกข้างนอก และเด็กก็ต้องอยากเล่นหิมะเป็นธรรมดาครับ แต่ว่าสระน้ำเด็กก็อยากเล่น ทำไงดี ก็เล่นทั้งสองอย่างเลย โดยการวิ่งออกไปเล่นหิมะบ้าง แล้วก็วิ่งกลับเข้ามาเล่นน้ำ แล้วก็วิ่งออกไปวิ่งกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับเด็กซนอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาอยู่ข้างนอกนานไปหน่อย ทำให้เป็นโรคหิมะกัดครับผม พอเขาจะกลับมาลงเล่นน้ำปุ๊บ โอ้โห เท้าร้อนเลยครับ รู้สึกร้อนไปหมด จนเกือบจะต้องตัดเท้าทิ้งไปครับ เพราะว่าเป็นเนื้อร้าย แต่ว่าก็ไม่ได้ตัดครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่สามารถใส่รองเท้าได้ เพราะเขาใส่แล้วเขาจะรู้สึกเจ็บ นี่ก็เป็นที่มาของการใส่รองเท้าแตะนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องที่เขาเล่ามาเรื่องจริงไหม แต่ที่แน่บุ๊กเกอร์ทีไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนครับ เขาก็แนะนำแมท ริดเดิลว่า เฮ้ย แกควรใส่รองเท้าปล้ำนะ ไม่งั้นแกบาดเจ็บเท้านิ้วเท้าแกหักทำยังไง แทนที่แมทจะเล่าเรื่องนี้ให้บุ๊กเกอร์ทีฟัง เขาดันตอบกลับไปว่า อ้าว ถ้าฉันไม่ใส่รองเท้าและเท้าฉันหัก งั้นฉันควรใส่ถุงมือไหม เดี๋ยวมือไม่งั้นมือฉันหักนะ หรือว่าใส่ฟันยางดิ ไม่งั้นฟันฉันก็หัก กลายเป็นกวนประสาทบุ๊กเกอร์ทีไปอีก โอ้โห สร้างศัตรูสารพัดเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะทำให้แก รุ่งอยู่ในวงการนี้ไหมนะ และในเมื่อช่างพูดนัก ก็โดนสวนกลับครับ โดย Candy Cartwright ช่วงนี้ใครโดนบูลลี่อะไร หรือผู้หญิงโดนกระทำชำเราข่มขืนอะไรอย่างนี้ ต้องกล้าออกมาพูดครับ ยืนยันในสิทธิความเป็นมนุษยชน Candy Cartwright ครับ อ้างว่า Matt Riddle เคยบีบคอเขาขณะขับรถนะครับผม แล้วก็บังคับให้ Cartwright มีเพศสัมพันธ์อะไรแบบนี้อย่างนี้ครับ แต่ Riddle ก็ปฏิเสธนะครับ บอกว่า Cartwright เป็นพวกคลั่งไคล้ Riddle มาตั้งนานแล้ว เลยจะกล่าวเสียหายหายให้กับ Riddle เรื่องจริงจะเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้นับ นอกจาก Matt Riddle กับ Cartwright ก็ต้องมาดูครับว่าฝีมือกับเรื่องราวอื้อฉาวอะไรต่างๆ เหล่านี้ จะสามารถ นำ Riddle ไปสู่แชมป์โลกได้ไหม หรือไม่กี่ปีจะหายออกจากสมาคมแล้ว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Matt Riddle ตั้งแต่เกิดจนปี สองพันยี่สิบ ครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจนจบครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแฟนมวยปล้ำ ไว้รอดูคลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมวยปล้ำเรื่องไหน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ